คาถายันเกาะเพชรประจำทิศเหนือวาโทโนโอะมะมะวาวาโทโนโอะมะมะวาวาโทโนโอะม,ะมะมะวาบทนี้ชื่อตะวาดฟ้าป่าหิม,มพานประจำอุดรทิศประจำวันศุกร์กำลังยี่สิบเอ็ดสวดยี่สิบเอ็ดจบ เสกได้หวายมีดเข้าวสารขับไล่ผีบ้านผีป่าเวลาเดินทางดีนักวาโทโนอะมะมะวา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 วาโทโนะมะมะวาวาโทโนะมะมะวา วาโทโนอะมะมะวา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 วาโทโนออะะะมมววาาโโทนะมะมะวา วาโทโนอะมะมะวาวาโทโนอะมะมะวาครบยี่สิบเอ็ดจบสาธุสาธุสาธุเมตตามหานิยม